น้าเอ็มนมรสจืดมันมีน้ำตาลไหมอ่ะ
อ่ะนมรสจืดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคะเคยสงสัยเหมือนกับเด็กไหมคะว่าทำไมนมรสจืดเนี่ยมันไม่หวานนะ แล้วมันมีน้ำตาลอยู่หรือเปล่าจริงๆแล้วนะคะ ในอาหารเนี่ยค่ะจะมีน้ำตาลอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือ เป็นน้ำตาลที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็คืออย่างเช่นนมรสจืดเราไม่เห็นข้างๆนี้เลยว่าเอ๊ะมีส่วนประกอบของน้ำตาลหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขาเขียนว่านมโคสดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่าไม่เห็นมีคำว่าน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์เลย จริงๆแล้วนมรสจืดก็มีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติเขาเรียกว่าน้ำตาลแลคโตสอ่าน้ำตาลตัวนี้ก็จะมีปริมาณของกลูโคสอยู่ข้างในด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อย่อยเรียบร้อยแล้วเขาจะให้เป็นกลูโคส ฉะนั้นเวลาหนูจะดื่มนมนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มในช่วงเช้าช่วงกลางวันไม่ควรจะดื่มก่อนนอนนะคะ เพราะว่ากลูโคสเนี่ย จะไปทำให้เราได้รับพลังงาน แล้วก็อาจจะทำให้เป็นเด็กอ้วนได้ สรุปแล้วนมจืดมีน้ำตาลนะคะ เมื่อกินนมจืดเรียบร้อยแล้วก็จะต้องแปรงฟันด้วย โอเคไหมคะ
โอเค
อ่าเก่งมากค่ะ